ถ้าจริงๆคนได้ดูคลิปตัวเต็มเนาะก็มีคนที่อยู่มีนักข่าวหลายท่านที่อยู่ในงานวันนั้นแล้วก็มีคนได้ดูคลิปตัวเต็มก็น่าจะทราบว่ากุ้งไม่ได้พูดอะไรใช่มันไม่ได้เป็นคำพูดที่กุ้งพูด ที่บอกว่าคอมเมนต์อะไรกุ้งไม่ได้ว่าใครเลยถ้าดูคลิปเต็มแต่ว่ากุ้งว่าทุกคนก็คงจะรอวันที่กุ้งมาพูดแต่กุ้งคิดว่ากุ้งไม่พูดเพราะว่ากุ้งไม่ได้ผิดพอเวลาอะไรที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำผิดเราไม่จำเป็นต้องออกมาแก้ตัวเดิมว่าวันนั้นไม่ได้หมายถึง น้องนะคะกุ้งยังยืนยันว่ากุ้งพูดถึงเด็กในค่ายอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเจอเรื่องแรกก็เจอ
ดราม่า
ดราม่าเลย
เป็นไงพี่กุ้งหลังจากเรื่องแรกจบไปมันก็มีดราม่าตามมาตรงนี้พี่กุ้งรู้สึกไงบ้างกับเรื่องที่มันผ่านมา
ถ้าจริงๆคนได้ดูคลิปตัวเต็มเนาะก็มีคนที่อยู่มีนักข่าวหลายท่านที่อยู่ในงานวันนั้นแล้วก็มีคนได้ดูคลิปตัวเต็มก็น่าจะทราบว่ากุ้งไม่ได้พูดอะไร ตามที่เป็นข่าวเนาะก็ เป็นการที่ตีความผิดกันไปเองเราไม่ได้กล่าวถึง คนที่สามในแง่ไม่ดีเลยยังบอกว่ารักกันเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่า ก็อย่างที่พูดไปจริงๆเราไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเท่าไหร่แต่ว่า
อย่างเมื่อกี้พี่กุ้งบอกว่าใครไม่ได้ดูคลิปตัวเต็มคลิปตัวเต็มมันหมายถึงอะไรครับในสิ่งที่พี่กุ้งพูดในวันนั้น
มันจะเป็นสิ่งที่กุ้งพูดทั้งหมดซึ่งมันข่าวที่ออกมามันไม่ตรง
มันมีแค่4 นาที
เพราะกุ้ง ใช่มันไม่ได้เป็นคำพูดที่กุ้งพูด ที่บอกว่าคอมเมนต์อะไรกุ้งไม่ได้ว่าใครเลยถ้าดูคลิปเต็มซึ่งน้องๆนี่ก็อยู่ด้วยอยู่แล้วแต่ว่ากุ้งว่าทุกคนก็คงจะรอวันที่กุ้งมาพูดแต่กุ้งคิดว่ากุ้งไม่พูดเพราะว่ากุ้งไม่ได้ผิดพอเวลาอะไรที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำผิดเราไม่จำเป็นต้องออกมาแก้ตัวถ้ากุ้งออกมาพูดปุ๊บมันจะกลายเป็นต้องมาทะเลาะกันแล้วก็ เราอยู่ตรงนี้มานานแล้วเราไม่อยากแบบจุดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนั้นความในใจอะไรสาเหตุที่พี่กุ้งตัดสินใจพูดครับผม
เก็บกด พอสมควรหลายๆเรื่องปัญหา หลายๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันสุดท้ายแล้วก็อยากพูดความในใจว่าแบบว่าเราทำเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างแต่เราไม่ได้ว่าใคร
อืม
เราเพิ่งเจอปัญหาในเด็กของบ้านตัวเองด้วยมันไม่ใช่แค่แบบ คนอื่นอันนี้เราไม่ได้พูดถึงจริงๆเราไม่ได้พูดถึงเด็กนอกบ้านด้วยซ้ำเราพูดถึงเด็กในบ้านพอ
แล้วพอมันมี feedback มาอย่างนั้นนะคะก็คือเจงได้คุยกับน้อง
ใช่
อะไรไหมคะว่าแบบเอ้ยเจตนาเราไม่ได้สื่อสารแบบนั้นนะ
ไม่ กุ้งคุยกับคนที่เป็น เรียกว่า ผู้จัดการได้ไหมคะ
คนดูแลน้อง
ก็ไม่ ค่ะน้องๆก็คุยกันปกติดีไม่ได้มีอะไร
เหมือนได้เคลียร์ความเข้าใจอะไรหรือว่ายังไง
ได้เคลียร์ไหมครับ
ยังค่ะยังไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่ตอนนั้น
แต่พี่กุ้งรู้สึกไงว่าใน4 นาทีนั้นแต่มันโยงไปว่าพี่กุ้งหมายถึงปายคนเดียวตรงนี้พี่กุ้งรู้สึกเสียใจไงที่คนตีความ
ก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันก็ จริงว่าคนก็ชอบอะไรแบบนี้
อ่ะ
ใช่ไหมคะมันก็ดูแบบแต่ว่าถ้าเราคิดในแง่ไม่ต้องซีเรียสมากก็ไม่เป็นไรทุกวันหนึ่งคนก็รู้ความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ว่าน้อง
ก็ ไม่ได้ว่าเลย
แต่ระยะไม่ได้คุยกับน้องนะคะปล่อยระยะเวลาไปกลัวมันจะกระทบน่าจะไม่ติดทำให้แบบเริ่มต้นเปิดถ้าเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กุ้งไม่ได้ทำอะไรเพราะฉะนั้นกุ้งก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆด้วยความเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็กุ้งรอว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็คงจะได้คุยกัน
โอกาสร่วมงานกันในอนาคตจะมีไป
ยังไม่ได้ตัดสินใจตรงนั้นค่ะ
แต่อย่างหลายคนบอกว่าทำไมร่วมระยะเวลาที่ร่วมงานกันทำไมไม่ถึงไม่พูดกับน้องหรือพูดกับใครอะไรเวลามีปัญหาอะไรในกองอะค่ะ
เราไม่ได้มีปัญหากันก็เลยไม่ได้คุยกัน
แสดงว่าระหว่างที่ร่วมงานกันไม่ได้มี
อะไรกัน
เรื่อง เพราะอย่างน้องเคยสัมภาษณ์ว่าถ้ามันมีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่มันเล่นไม่ผ่านก็ควรจะคุย
ยังยืนยันคำเดิมๆว่าวันนั้นไม่ได้หมายถึง น้องนะคะกุ้งยังยืนยันว่ากุ้งพูดถึงเด็กในค่าย
ก็คือเหมือนมันสอนน้องในค่ายเรา แต่พี่กุ้งเสียใจมากพอโยงมาแล้วดูเหมือนเราตกเป็น
ทัวร์มาลงที่เราอะ
ทัวร์มาลงที่เราคนเดียวโดยที่ไม่ฟังเราพูด
คิดบวกค่ะอย่างน้อยคนก็รู้จักบีเฟรน คนอาจจะหลายคนไม่ได้ทราบว่ากุ้งเป็นผู้จัด ได้มาเป็นผู้จัดแต่ว่าวันนั้นทุกคนไม่ทราบเราคิดบวกอย่างนี้ดีกว่าน่าจะสบายใจแล้วก็ไปต่อได้ทุกคน
เสียใจไหมครับกับพื้นที่มันจะลงมาฝ่ายเดียวกับเราโดยที่ไม่ฟังเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล
ต้องบอกว่าเสียใจเนาะถ้าบอกว่าไม่เสียใจมันก็คงแย่คนเรามันเป็นไปได้ที่ไม่มีความรู้สึกแต่ว่ากุ้งเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นท่านสื่อมวลชนหรือหลายๆคนที่รู้จักกุ้งก็น่าจะรู้จักนิสัยกุ้งดีอยู่แล้วว่ากุ้งเป็นคนยังไง
เรารู้สึกไงครับกับเรื่องแรกเราก็โดนซะแล้ว
เหมือนโดนรับน้องเหมือนโดนรับน้อง
ก็ กุ้งเป็นคนของพระเจ้าพระเจ้าอาจจะตีสอนว่า อาจจะเวลาเราเดินทางผิดหรือว่าเราไปในทางที่ผิดท่านก็จะตีสอนแล้วเราก็ปรับปรุง เชื่อว่าทุกอย่างก็จะผ่านไปได้
ไม่ท้อไหมพี่ไม่ท้อยังสู้ต่อ
ก็ยังงานเยอะอยู่ค่ะก็ยังทำงานกันไม่ได้หยุดน้องๆเองก็ไม่ได้มีผลกระทบเพราะว่าเราก็ยังถ้ายังเห็นก็ IDS ก็ยังมีงานอยู่ตลอดเด็กๆทุกคนก็มีงาน เข้ามาตลอดแล้วก็ไปเราก็ไป แฟนมีตต่างประเทศมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับวันนั้นที่ได้พูดไปเราได้มาเคลียร์ใจกับน้องๆในบ้านเราไหมครับว่าถ้าสิ่งที่เราพูดบนเวทีไปเพื่อที่จะสื่อถึงน้องๆ
เด็กในบ้านคนที่ยังอยู่เราได้คุยกันอยู่แล้วเนาะทุกคนแล้วทุกคนก็เข้าใจ
มันมีผลกับชื่อเสียงพี่กุ้งไหมด้วยความที่เรารู้จักพี่กุ้งมานานกับโดนดราม่าหนักขนาดนี้
สำหรับกุ้งว่างานนี้เป็นโอกาสให้กุ้งได้กลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เคารพจำนวนมากๆหลายหลายท่านที่แบบไม่ได้ทักทายกุ้งหรือไม่ได้คุยกับกุ้งไม่ได้ทำงานด้วยกันก็กลับมาทำงานด้วยกันแล้วเอ้ยเป็นไรเกิดอะไรทำไมถึง โดนอะไรอย่างเงี้ยว่างเหรอเอางานไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็น กุ้งสำหรับกุ้งอ่ะก็คือหลังจากงานนี้ก็งานเข้าเยอะมากขึ้นก็ได้โปรเจกต์ดีๆจากงานนี้พอสมควรค่ะ
พี่ขออนุญาตครับกลัวไหมครับว่าเราไม่ได้เคลียร์กับน้องโดยตรงมันจะคาราคาซังกันออกหน้ากันไม่ติด
ไม่หรอกมั้งคะเพราะว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเพราะฉะนั้นกุ้งก็ไม่ได้คิดว่าเราโกรธใดๆกัน
กับผลงานปีหน้าที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้างที่จะต้องให้น้องเล่นคนอื่นนอกค่ายมาเล่นอย่างเงี้ย
จริงปีหน้าก็ตอนนี้เราก็มีน้องไข่มุกนะคะไข่มุกชนัญญาซึ่งวันนี้ก็จะมีโชว์บน stage ก็จะเป็นคนที่กุ้งเอามาทำในเรื่องต่อไปปกติเราจะไม่ใช้นักแสดงเดิมต่อเนื่อง 2-3 เรื่องอยู่แล้วยกเว้นนักแสดงที่เป็นตัวรองออกมานะคะก็อยากให้รอดู cast ใหม่ค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับปีหน้า
โอเคกับการจะเอาน้องนอกค่ายมาเล่น
ก็น้องที่เป็นเด็กที่สัญญาต้องได้เล่นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าแต่ละคนจะได้อยู่ในโปรเจกต์ไหนบ้างไม่เหมือนกัน
บททดสอบการเป็นผู้จัดครั้งนี้เราไม่ท้อใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ แล้วก็ยังจะทำต่อไปก็อยากให้กุ้งเชื่อว่าวันนั้นสื่อทุกคนก็คงจะต้องลงข่าวตามกระแสแต่กุ้งก็เชื่อว่าสื่อก็น่ารักแล้วก็ยังมีความเข้าใจว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะแล้วก็ วันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาสอบถามกันเพราะตั้งแต่วันนั้นกุ้งไม่เคยให้สัมภาษณ์ใครเลยปกติกุ้งจะไม่ให้สัมภาษณ์เลยแต่วันนี้กุ้งว่ามันได้เวลาแล้วแหละที่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะณวันนี้คนไทยต้องรักกันเพราะว่าพ่อหลวงเราก็ ไปสู่สวรรค์แล้วแม่หลวงเราก็ไปสู่สวรรค์แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ตอนนี้ เหมือนกับว่า ร่วมส่งท่าน กุ้งเองก็เป็นหนึ่งคนที่แบบ มีความกระทบกระเทือนด้านจิตใจเพราะว่ากุ้งเคยได้เข้าเฝ้าได้เหมือนกับว่าได้เจอใกล้ๆแล้วก็รู้สึกว่า เป็นองค์ที่สำคัญมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวันดีที่เราจะได้พูดอะไรที่แสดงความเคารพรวมไปถึงสิ่งที่คนอยากจะทราบเพราะไม่งั้นวันนี้กุ้งจะไม่ให้สัมภาษณ์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กุ้งมีเสิร์ฟต้องการครับผม